ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาก็อยู่ในสวนพี้เด้อ มื้อนี้มาหาเด็ดผักบุ้ง ลวกจ้ำแจ่วหรือว่ากินกับตำบักหุ่งก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ นี่ก็พาป้าลุงมาเลาะชมสวนเด้อ ผักบุ้งก็หลายหลาย หรือว่าผักบุ้งเนาะ กกกล้วยประตูปลูกก็เป็นหมากทุกต้นเลย อ้าว หักบ่นี่ เงิน กล้วยหักบ่นี่ กล้วยหักบ่ มันแก่แล้วจักนี่ เงิน นี่ หักแล้ว สองต้นก็เป็นทั้งสองต้นเลยเนาะ สุกบ่ ด้นคาต้นเลย เห็นบ่
เห็นแต่นี่
มาหาคาดพี่น้องเอ้ย จักสิเห็นบ่เห็น
เห็นกองอยู่แล้วมื้อนี้นะ เพิ่นมาเกี่ยวหญ้านะ มาตัดหญ้า
อันนี้สิเป็นกกกล้วยตานี
ก็เลยเข้ามาหาลองเบิ่ง เห็นแต่เข็มชั่ว
ไปเลาะเบิ่งซะ มีหมากขี้ดงหมากขี้ดาไปจ้ะ
หกก็หก
ย่านแต่งูด้วยติ ตายไปเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากกกล้วยมันแก่แล้วไปจ้ะ ข่อยว่าน่ะ มันร่มเลย ร่มลงเครือนึง
เออ เริ่มแก่แล้ว เลยค่ะ
หมากบวบมีอยู่จ้ะเงินนี่ คือสิมีบวบแท้นี่ อันไผหมากบวบมันใกล้ห้องมีตู้นอน ไผปิดมือน่ะ เอามาใส่มาแต่นาบ่
เออ ตู้มาแต่นา แต่ผู้ตู้พี่ได้มีว่ามาของตู้เราอยาก
เนี่ย มีหมากหนึ่งนี่ เอาเงิน อ๋อ ตัวนี้ต้นเฒ่าน่ะ บวบหอม บวบน้อย เป็นตัวนี้น่ะ จื่อไว้เลย ไว้ใส่แกงไก่
มีพี่เขาได้กินไง เนี่ย สองหมากว่าแกงเขา
ว่าแต่มันดอกมันน่าแกงใส่เนาะ แกงทำไม แกงไก่
เนี่ย ใช่ปะ
ก็ปิดแล้วจ้ะ ได้นี่นะ อันนี้กินได้อยู่นี่ เงินยังอ่อนอยู่น่ะ
เฮ้ย หมากมันใหญ่เลย นี่ที่สอง
น่ะ หมากน้อย
นี่นะ หมากนี่ เนี่ย
เฒ่าแล้ว
นี่นะ หมาก เออ บักใหญ่เนี่ย
แก่วะ แก่แล้ว
แก่เลยเนี่ย
ใส่อยู่เนาะ เลาะเบิ่งได้ขนาดมานะ ก็อุ้ยดิ สมัครมาปิด เอาเมือใส่แกงหน่อไม้ เดี๋ยวมันกำลังเป็นเนี่ย ได้อยู่ได้ โอ้ย เนี่ย เอาเงินเบิ่งนี่ จะเบิ่งในหมานี่นะ นี่
อ๋อ
ใช่เลย
มึงเคยเห็นเนี่ย ตู้ระยะ
อ้าว มุดครบแกนก่อน
มึงว่าจะเอาเสียมนี่แล้ว
เอาเสียมเงี้ยอินขึ้นไว้ด้วย แต่มันก็แก่แล้วเนาะ น้ำท่วมมัน
โคน
มุดดินก็ได้ได้
หม่องนี้นะว่านางปีนได้
หม่องนี้บ่
ปีนได้ดู
ปีนได้ลูกตัวหนึ่ง โอ้ย
ก็ว่าฉันลูกหมากนั่นบ่
ไหน
บ้านนี้บ่
ไหน เออ แก่แล้วพี่จ๊ะ
นี่นะเครือนี่ก็ดีเด้อ
บาท เอามาไว้เนาะ เอาค่ะ ยังวะ ขี้มิ้นเนี่ย เอาเงินหมากบวบก็ต้องเป็นน่ะ ว่าสิแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย กงเผาก็ใหญ่แล้วนี่เนาะ นี่กับจ้างคนเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย สองมื้อเลย บ่ได้ออกไป แต่ว่าเตรียมมาซื้อแนวกินไปให้ กู มุดดังดิน กบเขียดตนแดงเบิด
ข่อยเห็นนะ ข่อยนำมาเบิ่ง เห็นจกอยู่กะแลอยู่
ผู้ใดจะว่ากล้วยสุกทั้งนั้นน่ะ ไปจักรอโค้งเลยผู้ นี่ว่าหมากสีดานะ นี่นะ มันกำลังเป็น ฮะ
จกไหนยังงามอยู่
เออ อู้ หมด เจ็บ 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 มาแต่หมุนจะว่าแต่ต่อตาไว้นี่
ขโมย จักอยู่ไสเด้อบาดนี้
สวนนะติ มันโกมันตัวที่ล่มนะพี่น้องเอ้ย น้ำหมากน้ำมดนี่เป็นล็อกขนาด แต่ว่าบ่ได้กิน มีมือสุก อ๋อ ข้าวแล้วมันเป็นก้าได้เนาะ ข้าวก็เหลืองบ่ได้พี่น้อง พอกงพอเกี่ยวบ่ได้เนาะ นาใกล้นาเคียง โอ้ ตัวนี้มันงามมาเงิน เนาะ กล้วยเด้อ ป้าลุงเด้อ นี่ จังได๋ก็ได้แกะ จังได๋ก็ได้กินได้นี่ สุกได้นี่ ประตูปลูกแป๊บเดียว น่ะ มะฮุ่งมันโดนเนี่ยเงิน มะฮุ่งมีใบ เอาแน่ๆ แน่เงินนักซ้ำน่ะ เบิ่งแน่ ไผก็บ่มา มันสุกจนเน่าหมาใหญ่นึงน่ะ น่ะ คืออะไรกะเงินแก่แล้วไปจักอันนี้ นี่เรื่องเลย ปู๊ บักศิลาเฮียก็ตุ๊กตาอยู่นี่ ลำเสื้ออยู่ หูเนาะ พี่น้อง ไอ้เขาหน้าบ้านก็ได้ 9,011 แต่ว่าเงินนี่ ปีนี้หญ้าบ่หลายปานใดเนาะ ธรรมดาอยู่นี่ นาอันใกล้ๆ นี่แม่นเพิ่นลำเอาก็ได้งามแน่พี่น้องเอ้ย อันนี้ข้าวเฮาหว่านแล้วเนาะ พี่น้องบิวตี้มาหว่านกับพ่อตู้หาเงินน่ะเนาะ แต่ก็อยู่ดีนะ กกหยังก็ตาย กกใหญ่บ่ โค้งเลย ไป เอากกอันนั้นพี่น้อง กกกาแฟนี่ แต่บ้านน้องเมฆเนาะ เพิ่นมาตัดหญ้าก็หญ้าแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นแหละ แล้วเกี่ยวข้าวกินน้ำยามแลงพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิได้มาแปลงสวนเนาะ ห้องบ่เตียงมันจะได้จ้างคนมาถางมาแปลงใหม่ นี่ กกอันนี้ใหญ่นั่นก็หักเลย เลยกกกล้วยกกนี่ก็เป็นคู่กกเลยนะพี่น้องเอ้ย กกกล้วยนะเงินมึงนี่ เนาะ คู่ต้นเลยอ่ะ มันสุกซำสิกิน กกนั่นตายเสียเงิน กกหยังน่ะ กกดู่บ่ เอานักซำมาหุง มันสิเน็ตเนี่ยมันเครืองามอยู่แต่
เครือกล้วยตัวนี้
เออ เป็นคู่กกไป โอ้ นกกล้วย หาเงินนกยังนี่ เอากกมันก็ตายว่ะ เอาเงิน
เอ้า มันยังคือล่ม โอ้ย บ่แม่นลมพัดบ่ พายุเข้า
มื้อนั้นน่ะบ่
มันกลน
เหมือนบ่มันกลน เหมือนฟ้าผ่ามื้อนั้นบ่
มันบวม
แล้วมีคนหานเลยจัก
มันบวมน้ำ คอยเบิ่งเอามันออกเชื่อ บวมน้ำ
โอ้ย น้ำมันเกาะแข้งเกาะขาแล้วปะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย แม่นอะดิ น่ะ ตายเฉย
บวมน้ำ
นั่นก็เดืองเลยพู้น อ๋อ เอาเงินมาให้เขานะ
เออ ป้า งามแท้นี่
พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
ว่า
ป้า เอาเงินกกมันนะ คือสิคักแท้นี่
เกี่ยวติชั่ว
สุกพอเกี่ยวได้นี่แม่
เริ่มพอแล้ว
กกมันนะคักแท้นี่ เกี่ยวคักดอกอันนี้ ม่วนแน่นี่ แบบบ่มีหญ้ามีตองเลย งามในนาแล้วนะ อีตานี่
ชื่อผมมันเนาะนะ
งามดีได้ ปุ๋ยแล้วก็มาลาวในห้างเฮาแม่นบ่ มาซื้อในห้างเฮานี่แม่นบ่ ตาเจ้านายน่ะ
น่าจะนายเว้ย
ไอ้ตาเจ้านายเฮ็ด
เออ ข้อยคิดว่าน่าเสียเงิน
บ่แม่น นาอีกหยังก็ นายเสียงจะคือน้องเราหั่นแหละ คนบ้านน้อย
เจอของกินแล้ว ว้าว
บ่ สองหมากเลย เอาเลย เอาเน่าเลยจ้ะ คือปิดพลอยแท้
บ่แข็งอยู่ นั่นไง ไง ไปเอาไง คุณอะพี่นาง อ้อ มาขี้ดา
ไผก็เบียดเข้ามาบัด อ๋อ ก็กล้วยสุกไปจ้ะ เงินนี่ กล้วยสุกข้าวก้น อันนี้ข้าวก้น <laughs> หลายแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อ เงินได้แล้วนี่ แล้วมีมาสิทธิ์อ่ะเนาะ ได้หมากบ่งาม มันแบบ มันคือเป็นขี้กากอะนะ แก่แล้วอันนี้ กกล้วยหักพี่น้องเอ้ย
งามแท้เลยนี่
ฮะ ไส
นี่น่ะหน่อ
หน่อไม้บงพี่น้องเอ้ย นี่ก็ตายแล้ว กกไงก็ตาย
นี่ว่าหน่อมันน่ะ
ไง เออ เนาะ นี่ลืมเลยนี่ บ่ สองสามมื้อก็สุกแล้วนี่นะ
ไปตัด เอาผ้ามาตัดเอาไปนะ
เสียมจกเฮาบ่ได้แบกมานำเนาะ น่ะ เอาเงินมาจะคือมาหมากไงนะ สิดานะ อุ้ย นี่ ว้าว โอ้ เน่าเซย เสียดายเด้ เหยียบมาในมันกัน
เมื่อผ้าก็เด้อ เจ้าเบิ่งในผ้าได้เต็มเลย
จะเอามือส่งกัน เดี๋ยวพี่บ่ได้บอกกูนะ หักบ่ได้บ่นี่ <laughs> ไปสิเลาะเบิ่งทะ เลาะเบิ่งก่อนไม้ทะ เอาเสียมก็ได้ละงั้น มีบ่งกระเด็นจัง เครื่องบวบนี่ก็มีได้นี่ ก่อนละไม้ ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย ข้าวสุกก็บ่ได้หลายปานใดดอกพี่น้องเนาะ ยากแน่ แล่นออกแล่นเข้าอยู่ วันนี้ก็ทางสาวเพิ่นกับบ่เตียงออกไปหาซื้อแนวกินมาให้เพิ่น อ้าว มีแหนงหนึ่งน่ะ หน่อไม้ โอ้ กล้วยประตูปลูก หาซื้อแนวกบแนวกินสู่เพิ่นกิน เอาเตียงออกไปถ่ายคลิปแล้วก็เข้ามาใหม่พี่น้อง ออกไปข้างนอกต่อเนาะ เมื่อกี้นี่ ก็ มุดกบก่อย มุดก็ได้ บิวตี้มาบ่ได้ดอก มันไปหญ้าหลายพี่น้องเอ้ย มันใส่ส่งขายาวเกือบพับอันเกือบมุดเนาะ พยายามแดงนี่เฮาตบแต่งใหม่พี่น้องเอ้ย อยากหกแน่ ก็อัน ยังก็หญ้าหลายเนาะ ต้องตัดออก ถ่วมกกล้วยเลยนี่ก็ได้ ป่าหกขนาด พาปลาดุกมาชมสวนเด้อมื้อนี้เนาะ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณ FC ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สาวใบเฟิร์นเนาะพี่น้องเอ้ย ที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเด้อเนาะ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณ FC เพิ่นที่เป็นห่วงเนาะ ที่เรื่องสาวใบเฟิร์นเอาคลิปลงมื้อนั่นแหละพี่น้องเอ้ย กะบ่มีหยังหลายดอกเนาะ คนเฮากะมีแบบ มีเรื่องกันแหน่เล็กน้อยนะ สองเครือนี่ตัดแล้วเนาะ เอาเงินเนาะ มันพอได้เลยพี่น้องเอ้ย เสียดายก็เน่าไปเลย กกมันคือเหี่ยนแท้ คือสิมีบ่งแท้พี่น้องเอ้ย ตาสวดโดดอยู่จ้ะ แต่เรื่องมันก็บ่มีว่านั่นดอกพี่น้องเอ้ย แต่ละคนกะเมื่อยกันเนาะ แล้วก็มีเรื่องกดดันกัน ก็บ่เข้าใจกันแน่ ต่างคนต่างบ่คุยกันหั้นนะ ก็มีทะเลาะเบาะแว้งกันแน่เนาะ แม่นหยัง
ตัดแล้วมันตกพื้นเลย
สุกแล้วบ่ เออ กล้วยสุกเขียวจ้ะ
กล้วยหอม มันบ่ได้สุกเลย มันดิน
มันพลอยแล้วกล้วยเนาะ เป็นกล้วยไข่เด้อ หมากฮุ่งหมามันโดนบ่ เน่าบ่ สามเครือเลย
แต่มันบ่ทันเตือนอันนี้
มันเป็นไงได้ ฉีดออกเบิ่งดู
มันพายุเข้าพี่น้องเอ้ย มีทั้งลมทั้งฝน มันหมด เออ มันตึงเนาะ
ปาไปก่อนบ่ ปามันสุกเข้าก่อนก็ได้ สามเครือเลยที่มันหักไป แต่ตัวนี้ตึงแล้วนี่
ตัวนั้นหมากงามคักเนาะ
เอาดอกเรือ เอาเงินดอกเรือนี่ได้แล้วนี่ นี่ดอกอันไปแวะนี่ กี่ลายได้ประตู เราไปตัดอันนั้นมันดอก ตอนนั้นก็เห็นดอกม่วงมันเป็นเนาะ บ่เป็นหมากเลย มีเครือแล้วงามเนาะ มันใช้มันใกล้ดิน นายแต่เจ้านาย ไปเมือก่อนเด้อ ก็ได้แหละ มันคายได้สิ ต้นนี้ก็กินแล้วนี่ กกนี่ ไล่ไปกินเครือหนึ่งเลย ง่ายขึ้นไหม